อริยสัจจากพระโอษฐ์ ภาคนำว่าด้วย ข้อความที่ควรทราบก่อนเกี่ยวกับจตุราริยสัจ มี6ตอน สัตว์โลก กับจตุราริยสัจ สัสรู้แล้วทรงรำพึงถึงหมู่สัตว์ สัตว์โลกนี้ เกิดความเดือดร้อนแล้ว มีภาษะบังหน้า ย่อมกล่าวซึ่งโรค ความเสียดแทง นั้นโดยความเป็นตัวตน เขาสำคัญสิ่งใด โดยความเป็นประการใด แต่สิ่งนั้นย่อมเป็น ตามที่เป็นจริง โดยประการอื่น จากที่เขาสำคัญนั้น สัตว์โลก ติดข้องอยู่ในภพ ถูกภพบังหน้า มีภพโดยความเป็นอย่างอื่น จากที่มันเป็นอยู่จริง จึงได้เพลิดเพลินยิ่งนักในภพนั้นเขาเพลิดเพลินยิ่งนักในสิ่งใด สิ่งนั้นเป็นภัย ที่เขาไม่รู้จักเขากลัวต่อสิ่งใด สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ พรหมจรรย์นี้ อันบุคคลย่อมประพฤติ ก็เพื่อการละขาดซึ่งภพสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใด กล่าวความหลุดพ้น จากภพว่า มีได้เพราะภพ เรากล่าวว่า สมณะหรือพราหมณ์ทั้งปวงนั้น มิใช่ผู้หลุดพ้นจากภพ ถึงแม้สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดกล่าวความออกไป ได้จากภพ ว่ามีได้เพราะวิภพ เรากล่าวว่า สมณะหรือพราหมณ์ทั้งปวงนั้น ก็ยังสละภพออกไปไม่ได้ก็ทุกนี้มีขึ้น เพราะอาศัยซึ่งอุปธิทั้งปวง เพราะความสิ้นไปแห่งอุปทานทั้งปวงความเกิดขึ้นแห่งทุกข์จึงไม่มี ท่านจงดูโลกนี้เถิด จะเห็นว่า สัตว์ทั้งหลาย อันอวิชชาหนาแน่นบังหน้าแล้ว และว่าสัตว์ผู้ยินดีในภพอันเป็นแล้วนั้นย่อมไม่เป็นผู้หลุดพ้นไปจากภพได้ก็ภพทั้งหลาย เหล่าหนึ่งเหล่าใดอันเป็นไป ในที่หรือเวลาทั้งปวงเพื่อความมีแห่งประโยชน์โดยประการทั้งปวง ภพทั้งหลายทั้งหมดนั้น ไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาเมื่อบุคคล เห็นอยู่ซึ่งข้อนั้น ด้วยปัญญาอันชอบตามที่เป็นจริงอย่างนี้อยู่เขาย่อมละภวตัณหาได้ และไม่เพลิดเพลินวิภวตัณหาด้วย ความดับ เพราะความสำรอกไม่เหลือ แห่งภพทั้งหลาย เพราะความสิ้นไปแห่งตัณหาโดยประการทั้งปวง นั่นคือนิพพาน ภพใหม่ย่อมไม่มีแก่ภิกษุนั้น ผู้ดับเย็นสนิทแล้ว เพราะไม่มีความยึดมั่น ภิกษุนั้นเป็นผู้ครอบงำมารได้แล้ว ชนะสงครามแล้ว เข้าล่วงภพทั้งหลายทั้งปวงได้แล้ว เป็นผู้คงที่คือไม่เปลี่ยนแปลงอีกต่อไป ดังนี้ การพ้นทุกข์โดยไม่รู้อริยสัจนั้นเป็นไปไม่ได้ ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนผู้ใดผู้หนึ่ง จะพึงกล่าวว่า ฉันไม่ต้องทำพื้นฐานรากฐานในเบื้องล่างของเรือนดอก แต่ฉันจะทำตัวเรือนข้างบนได้ ดังนี้ นี่ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ฉันใด ข้อนี้ ข้อไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ ฉันนั้น คือข้อที่ผู้ใดผู้หนึ่งจะพึงกล่าวว่า ฉันไม่ต้องรู้จักความจริงอันประเสริฐ คือความจริงเรื่องทุกข์ เรื่องเหตุให้เกิดทุกข์ เรื่องความดับไม่เหลือของทุกข์ และเรื่องทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์นั้นดอก แต่ฉันจะทำความสิ้นสุดแห่งทุกข์ได้ โดยถูกต้องดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย และเปรียบเหมือนผู้ใดผู้หนึ่ง จะพึงกล่าวว่า ฉันต้องทำฐานรากของเรือนตอนล่างเสียก่อน จึงจะทำตัวเรือนข้างบนได้ ดังนี้ นี่เป็นฐานะที่จะมีได้ ฉันใด ข้อนี้ก็เป็นฐานะที่จะมีได้ ฉันนั้น คือข้อที่ผู้ใดผู้หนึ่งจะพึงกล่าวว่า ฉันครั้นรู้ความจริงอันประเสริฐ คือ ความจริงเรื่องทุกข์ เรื่องเหตุให้เกิดทุกข์ เรื่องความดับไม่เหลือของทุกข์ และเรื่องทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ นั้นแล้ว จึงจะทำความสิ้นสุดแห่งทุกข์ได้โดยถูกต้อง ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในกรณีนี้ พวกเธอพึงทำความเพียร เพื่อให้รู้ตามความเป็นจริงว่า นี้เป็นทุกข์ นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์ และนี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ ดังนี้เถิด เพราะไม่รู้อริยสัจจึงต้องแล่นไปในสังสารวัฏ ภิกษุทั้งหลาย เพราะไม่รู้ถึงไม่แทงตลอดซึ่งอริยสัจสี่อย่าง เราและพวกเธอทั้งหลายจึงได้ท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏตลอดกาลยืดยาวนานถึงเพียงนี้ ภิกษุทั้งหลาย อริยสัจสี่อย่างเหล่าไหนเล่า ภิกษุทั้งหลาย เพราะไม่รู้ถึงไม่แทงตลอดถึงซึ่งอริยสัจคือทุกข์ อริยสัจคือเหตุให้เกิดทุกข์ อริยสัจคือความดับไม่เหลือของทุกข์ และอริยสัจคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ เราและพวกเธอทั้งหลาย จึงได้ท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏตลอดกาลยืดยาวนานถึงเพียงนี้ ภิกษุทั้งหลาย เมื่ออริยสัจคือทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ ความดับไม่เหลือของทุกข์ และทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ เป็นความจริงที่เราและพวกเธอทั้งหลาย รู้ถึงและแทงตลอดแล้ว ตัณหาในภพก็ถูกถอนขึ้นขาด ตัณหาที่จะนำไปสู่ภพก็สิ้นไปหมด บัดนี้ความต้องการเกิดขึ้นอีกมิได้มีดังนี้ ภิกษุทั้งหลายเพราะไม่รู้ตามลำดับ เพราะไม่แทงตลอด ซึ่งธรรมสี่ประการ เราและพวกเธอทั้งหลาย จึงได้ท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏตลอดกาลยืดยาวนานถึงเพียงนี้ ธรรมสี่ประการอย่างไหนเล่า ภิกษุทั้งหลายเพราะไม่รู้ตามลำดับ เพราะไม่แทงตลอดซึ่งอริยศีลซึ่งอริยสมาธิซึ่งอริยปัญญาซึ่งอริยวิมุตติ เราและพวกเธอทั้งหลายจึงได้ท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏตลอดกาลยืดยาวนานถึงเพียงนี้ ภิกษุทั้งหลาย เมื่ออริยศีล อริยสมาธิ อริยปัญญา และอริยวิมุตติ เป็นธรรมที่เราและเธอรู้แล้วตามลำดับ แทงตลอดแล้ว ตัณหาในภพก็ถูกถอนขึ้นขาดตัณหาที่นำไปสู่ภพก็สิ้นไปหมด บัดนี้ ความเกิดขึ้นอีกมิได้มี ดังนี้ สัตว์เกิดกลับมาเป็นมนุษย์มีน้อย เพราะไม่รู้อริยสัจ ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร ฝุ่นนิดหนึ่ง ที่เราช้อนขึ้นด้วยปลายเล็บนี้กับมหาปฐพีนั้น ข้างไหนจะมากกว่ากันข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ มหาปฐพีนั่นแหละ เป็นดินที่มากกว่า ฝุ่นนิดหนึ่ง เท่าที่ทรงช้อนขึ้นด้วยปลายพระนขานี้ เป็นของมีประมาณน้อย ฝุ่นนั้นเมื่อนำเข้าไปเทียบกับมหาปฐพี ย่อมไม่ถึงซึ่งการคำนวณได้เปรียบเทียบได้ ไม่เข้าถึงซึ่งกาลภาคส่วนเสี้ยว ภิกษุทั้งหลาย อุปมานี้ฉันใด อุปไมยก็ฉันนั้น สัตว์ที่เกิดกลับมาสู่หมู่มนุษย์มีน้อย สัตว์ที่เกิดกลับเป็นอย่างอื่นจากหมู่มนุษย์ มีมากกว่าโดยแท้ ข้อนั้นเพราะเหตุใดเล่าภิกษุทั้งหลายข้อนั้นเพราะความที่สัตว์เหล่านั้นไม่เห็นอริยสัจทั้งสี่ อริยสัจสี่อย่างไรเล่า สี่อย่างคืออริยสัจคือทุกข์อริยสัจคือเหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์ อริยสัจคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์อริยสัจคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้น ในเรื่องนี้เธอพึงประกอบโยคกรรมอันเป็นเครื่องกระทำให้รู้ว่าทุกข์เป็นอย่างนี้เหตุขึ้นแห่งทุกข์ เป็นอย่างนี้ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ดังนี้ความมืดบอดของโลกมีตลอดเวลาที่พระตถาคตไม่เกิดขึ้น ภิกษุทั้งหลายตลอดกาลเพียงใดที่ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ยังไม่บังเกิดขึ้นในโลก ความปรากฏแห่งแสงสว่างอันใหญ่หลวง ความส่องสว่างอันใหญ่หลวง ก็ยังไม่มีตลอดกาลเพียงนั้น ในกาลนั้น มีอยู่แต่ความมืดเป็นความมืดซึ่งกระทำความบอด กลางคืนกลางวันก็ยังไม่ปรากฏ เดือนหรือกึ่งเดือน ก็ไม่ปรากฏฤดูหรือปีก็ไม่ปรากฏ ฤดูหรือปีก็ไม่ปรากฏก่อน ภิกษุทั้งหลายแต่ว่าในกาลใด ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์บังเกิดขึ้นในโลกในกาลนั้น ความปรากฏแห่งแสงสว่างอันใหญ่หลวง ความส่องสว่างอันใหญ่หลวงย่อมมี ในกาลนั้น ย่อมไม่มีความมืดอันเป็นความมืดซึ่งกระทำความบอด ลำดับนั้นกลางคืนกลางวันย่อมปรากฏ เดือนหรือกึ่งเดือน ย่อมปรากฏฤดูหรือปีย่อมปรากฏนี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลายข้อนี้ข้อฉันนั้น ตลอดกาลเพียงใด ที่ตถาคตผู้อรหันต์สัมมาสัมพุทธะยังไม่บังเกิดขึ้นในโลก ความปรากฏแห่งแสงสว่างอันใหญ่หลวงความส่องสว่างอันใหญ่หลวง ก็ยังไม่มีตลอดกาลเพียงนั้น ในกาลนั้นมีอยู่แต่ความมืดเป็นความมืดซึ่งกระทำความบอด การบอกการแสดงการบัญญัติการแต่งตั้งการเปิดเผยการชำแนกแจกแจง การกระทำให้เข้าใจได้ง่ายซึ่งอริยสัจทั้งสี่ก็ยังไม่มีก่อน ภิกษุทั้งหลาย แต่ว่าในกาลใดแลตถาคต ผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะบังเกิดขึ้นในโลกในกาลนั้น ความปรากฏแห่งแสงสว่างอันใหญ่หลวงความส่องสว่างอันใหญ่หลวงย่อมมี ในกาลนั้นย่อมไม่มีความมืด อันเป็นความมืดซึ่งกระทำความบอดลำดับนั้นย่อมมีการบอกการแสดงการบัญญัติการแต่งตั้งการเปิดเผยการชำแนกแจกแจง การกระทำให้เข้าใจได้ง่ายซึ่งอริยสัจทั้งสี่ซึ่งอริยสัจทั้งสี่อย่างไรเล่า คือ ซึ่งทุกขอริยสัจ ทุกขสมุอริยสัจ ทุกขนิโรธอริยสัจ ทุกขนิโรคามินีปฏิปทาอริยสัจ ภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในกรณีนี้พวกเธอพึงกระทำโยคะกรรมเพื่อให้รู้ว่า นี้ทุกข์นี้ทุกข์สมุทัย นี้ทุกขนิโรธนี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาดังนี้ อริยสัจสี่เป็นสิ่งที่ คงที่ ไม่รู้จักเปลี่ยนตัว ภิกษุทั้งหลาย มีของสี่อย่างซึ่งคงที่ไม่เปลี่ยนจากความคงที่ ไม่ไปสู่ความมีความเป็นโดยประการอื่นของสี่อย่างนั้นเหล่าไหนเล่า ของสี่อย่างนั้นคือ ความรู้ตามเป็นจริงว่านี้เป็นทุกข์นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์และนี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ ทั้งสี่อย่างนั้น เป็นของคงที่ไม่เปลี่ยนจากความคงที่ ไม่ไปสู่ความมีความเป็น โดยประการอื่นดังนี้ ภิกษุทั้งหลายนี้แหลเป็นของสี่อย่างซึ่งคงที่ ไม่เปลี่ยนแปลงจากความคงที่ ไม่ไปสู่ความมีความเป็นโดยประการอื่นภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในกรณีนี้พวกเธอพึงทำความเพียร เพื่อให้รู้ตามความเป็นจริงว่า นี้เป็นทุกข์นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์นี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์และนี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ดังนี้เถิด สุขที่สัตว์โลกควรกลัวและไม่ควรกลัว ข้อนั้นอันเรากล่าวว่า บุคคลควรรู้จักการวินิจฉัย ในความสุข เมื่อรู้จักการวินิจฉัยความสุขแล้วควรประกอบความสุขชนิดที่เป็นภายใน ข้อนั้นเรากล่าวเพราะอาศัยเหตุผลอะไรเล่า ภิกษุทั้งหลายกามคุณมีห้าอย่างเหล่านี้ ห้าอย่างนั้นอะไรเล่าห้าอย่างคือรูปที่เห็นด้วยตา เสียงที่ฟังด้วยหู กลิ่นที่ดมด้วยจมูกรส ที่ลิ้มด้วยลิ้นและโผฏฐัพพะที่สัมผัสด้วยกายเป็นสิ่งที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่ น่าพอใจ เป็นสิ่งที่ยวนตายวนใจให้รัก เป็นสิ่งที่เข้าไปตั้งอาศัยซึ่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจภิกษุทั้งหลายสุขโสมนัสอันใดเกิดขึ้นเพราะอาศัยกามคุณห้าเหล่านี้สุขโสมนัสนั้นเราเรียกว่ากามสุขอันเป็นสุขของปุถุชนเป็นสุขทางเมถุน ไม่ใช่สุขอันประเสริฐ เรากล่าวว่าสุขนั้นบุคคลไม่ควรเสพ ไม่ควรเจริญ ไม่ควรทำให้มากควรกลัว ภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้ เข้าถึงซึ่งปฐมฌาน ทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานแล้วแลอยู่ นี้เราเรียกว่าสุขอาศัยเนกขัมมะ เป็นสุขเกิดแต่ความสงัดเงียบ สุขเกิดแต่ความเข้าไปสงบรำงับ สุขเกิดแต่ความสุขสุขเกิดแต่ความรู้พร้อม เรากล่าวว่าสุขนั้น บุคคลควรเสพให้ทั่วถึงควรทำให้เจริญ ควรทำให้มากไม่ควรกลัว คำใดที่เรากล่าวแล้วว่าบุคคลควรรู้จักวินิจฉัย ในความสุข เมื่อรู้จักวินิจฉัยความสุขแล้วควรประกอบความสุขชนิดที่เป็นภายในนั้นคำนั้น เรากล่าวแล้วเพราะอาศัยเหตุผลนี้ ความสุขของปุถุชน ไฟกันอยู่เสมอต่อหลักแห่งอริยสัจ คหบดี หน้าตาของท่านแสดงว่าท่านกำลังไม่มีจิตไม่มีใจ หน้าตาของท่านผิดปกติไปแล้วท่านผู้เจริญ หน้าตาของข้าพเจ้าจะไม่ผิดปกติได้อย่างไรเล่า เพราะว่าบุตรน้อยเป็นที่รักที่พอใจคนเดียวของข้าพเจ้าตายเสียแล้ว เพราะการตายของบุตรน้อยนั้นการงานก็มืดมนข้าวปลาอาหารก็มืดมน ข้าพเจ้าเอาแต่ไปสู่ที่เผาลูกแล้วคร่ำครวญอยู่ว่า ลูกน้อยคนเดียวอยู่ไหน ลูกน้อยคนเดียวอยู่ไหน มันเป็นอย่างนั้นแหละ มันเป็นอย่างนั้นแหละคหบดี โสกะปริเทวะทุกขะโทมนัส และอุปายาสะทั้งหลายนั้นเกิดจากของรัก มีของรักเป็นแดนเกิด ท่านผู้เจริญโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสและอุปายาสะทั้งหลายนั้นเกิดจากของรัก มีของรักเป็นแดนเกิดได้อย่างไรกันเพราะว่าความเพลิดเพลินและโสมนัสต่างหากที่เกิดแต่ของรักมีของรักเป็นแดนเกิดข้าบดีนั้นไม่ยอมรับไม่คัดค้านคำของพระผู้มีพระภาคเจ้า ลุกจากอาสนะแล้วหลีกไปเสีย เขาได้เข้าไปหากลุ่มนักเลงสกา ที่เล่นสกากันอยู่ ในที่ใกล้ๆกันนั้น เล่าให้ฟังแล้ว ก็ได้รับคำตอบว่าสมห้ามจากพวกนักเลงสกาเหล่านั้นว่า ถูกแล้วถูกแล้วท่านข้าบดี ความเพลิดเพลินและความโสมนัส เกิดแต่ของรักมีของรักเป็นแดนเกิดอย่างแน่นอนดังนี้ เขาก็พอใจว่าความคิดของเขาตรง กันกับความคิดของนักเลงสกาทั้งหลายดังนี้แล้วก็หลีกไป ข้อนี้แสดงว่าความคิดของปุถุชน ย่อมตรงกันเสมอ แต่ไม่อาจจะลงรอยกันได้กับความจริงที่เป็นอริยสัจ ผู้ติดเหยื่อโลกชอบฟังเรื่องกาม ไม่ฟังเรื่องสงบ สุนักตะ กามคุณมี5อย่างเหล่านี้5อย่างนั้นอะไรเล่า5อย่างคือ รูปที่เห็นด้วยตา เสียงที่ฟังด้วยหูกลิ่นที่ดมด้วยจมูก รสที่ลิ้มด้วยลิ้น และโผฏฐัพพะที่สัมผัสด้วยกาย เป็นอย่างที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจเป็นสิ่งที่ยวนตายวนใจให้รักเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยซึ่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจสุนกตะเหล่านี้แลคือกามคุณห้าอย่างสุนกตะนี้เป็นสิ่งที่มีได้เป็นได้สุนกตะ นี้เป็นสิ่งที่มีได้ เป็นได้คือข้อที่บุรุษบางคนในโลกนี้ มีอัธยาศัยน้อมไปในเหยื่อของโลก ถ้อยคำสำหรับสนทนา อันพร่ำบ่น ถึงเฉพาะต่อกามคุณนั้นๆย่อมตั้งอยู่ได้สำหรับบุรุษบุคคลผู้มีอัธยาศัยน้อมไปในเหยื่อของโลกขอย่อมตรึกตามตรองตามถึงสิ่งอันอนุโลมต่อกามคุณนั้นๆสิ่งนั้นย่อมคบกับบุรุษนั้นด้วยบุรุษนั้นย่อมเอาใจใส่ต่อสิ่งนั้นด้วยส่วนเมื่อถ้อยคำที่ประกอบด้วยสมาสมบัติเรื่องไม่หวั่นไหวด้วยกามคุณที่ผ่านไปมาอยู่ เขาย่อมไม่ฟังไม่เงี่ยหูฟัง ไม่กำหนดจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึง ถ้อยคำชนิดนั้นก็ไม่คุ้นเคยกับบุรุษนั้น บุรุษนั้นก็ไม่สนใจด้วยคำชนิดนั้นสุนักตะเปรียบเหมือนบุรุษผู้จากบ้านหรือนิคมของตนไปนมนาน ครั้นเห็นบุรุษผู้หนึ่งเพิ่งไปจากบ้านหรือนิคมของตน ก็ย่อมถามบุรุษนั้นถึงความเกษมความมีอาหารง่ายความปราศจากโรคของบ้านนั้นนิคมนั้น บุรุษนั้นก็บอกให้ สุนักตะ เธอจะเข้าใจว่าอย่างไรก็ย่อมฟังด้วยดีย่อมเงี่ยหูฟังต่อบุรุษนั้นย่อมกำหนดจิตเพื่อจะรู้ ย่อมคบบุรุษนั้นย่อมสนใจด้วยบุรุษนั้น มิใช่หรือ การฟังอริยสัจ เหมาะสำหรับจิตที่ฟอกแล้วเท่านั้น ภิกษุทั้งหลายครั้งนั้นแลมหาชนชาวพันธุมดีราชธานี จำนวน 84,000 คน ออกจากเมือง ไปเฝ้าพระผู้มีพระภาควิปัสสีถึงที่ประทับณเขมมิคทายาวัน ถวายอภิวาทแล้วนั่งอยู่หน้าที่ข้างหนึ่ง พระผู้มีพระภาควิปัสสีได้ตรัสอนุปุพพิกถา แก่ชนทั้งหลายเหล่านั้น กล่าวคือ ทานตกถา ศีลกถา สักขกถาทรงประกาศโทษอันเศร้าหมองต่ำทรามของกามทั้งหลายและอานิสงส์ในการออกจากกาม ครั้นทรงทราบว่าชนเหล่านั้นมีจิตเหมาะสมอ่อนโยนปราศจากนิวรณ์ร่าเริงแจ่มใสแล้ว ก็ได้ตรัสธรรมเทศนาซึ่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายทรงยกขึ้นแสดงเองกล่าวคือเรื่องทุกข์เรื่องสมุทัยเรื่องนิโรธและเรื่องมรรคเปรียบเหมือนผ้าอันสะอาดปราศจากสิ่งแปดเปื้อนย่อมรับเอาซึ่งน้ำย้อมได้อย่างดีฉันใด ธรรมจักษุปราศจากธุลี ปราศจากมลทินได้เกิดขึ้นแก่มหาชน 84,000 เหล่านั้นณที่นั่งนั้นเองว่า สิ่งใดมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมดมีความดับไปเป็นธรรมดาดังนี้ ฉันนั้นเหมือนกัน ชนเหล่าใดมีธรรมอันเห็นแล้วบรรลุแล้วรู้แจ้งแล้วอย่างเอาได้ครบถ้วนแล้วหมดความสงสัยแล้วปราศจากความเคลือบแคลงถึงความกล้าหาญไม่ต้องเชื่อตามบุคคลอื่นในคำสอนแห่งศาสนาตน ได้กราบทูล กับพระผู้มีพระภาควิปัสสีว่า ไพเราะนักพระเจ้าค่ะไพเราะนักพระเจ้าค่ะ เปรียบเหมือนการหายของที่ฟั่มอยู่เปิดของที่ปิดอยู่ บอกทางให้แก่คนหลงทางหรือว่าจุดประทีปไว้ในที่มืดเพื่อว่าคนมีตาจะได้เห็นรูปฉันใดก็ฉันนั้นดังนี้ จิตที่ยังไม่ได้ฟอกยากนักที่จะเห็นนิโรธสัจ ราชกุมารก็สัตว์เหล่านี้มีอะไรเป็นที่มายินดี ยินดีแล้วในอะไรเพลิดเพลินแล้วในอะไร สำหรับสัตว์ผู้มีอะไรเป็นที่มายินดี ยินดีเพลิดเพลินในอะไรนั้น ยากนักที่จะเห็นสิ่งนี้ คือปฏิจจสมุปบาท กล่าวคือ ความที่สิ่งนี้สิ่งนี้ เป็นปัจจัยแก่สิ่งนี้สิ่งนี้และยากนักที่จะเห็น แม้นสิ่งนี้คือนิพพาน อันเป็นธรรมเป็นที่สงบระงับแห่งสังขารทั้งปวง เป็นธรรมอันสลัดคืนซึ่งอุปธิทั้งปวง เป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหา เป็นความจางคลายเป็นความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ หากพวกเราพึงแสดงธรรมแล้วสัตว์อื่นไม่พึงรู้ทั่วถึง ข้อนั้นจะเป็นความเหนื่อยเปล่าแก่เรา เป็นความลำบากแก่เรา โอราชกุมารคาถาอันน่าเศร้าเหล่านี้ที่เราไม่เคยฟังมาแต่ก่อนได้ปรากฏแจ่มแจ้งแก่เราว่าการนี้ ไม่ควรประกาศธรรม ที่เราบรรลุได้แล้วโดยยาก ธรรมนี้สัตว์ที่ควรถูกราคะโทสะปิดกั้นแล้ว ไม่รู้ได้โดยง่ายเลย สัตว์ผู้กำหนัดแล้วด้วยราคะ อันความมืดหุ้มห่อแล้วจะไม่เห็นธรรม อันไปทวนกระแสอันเป็นธรรมละเอียดลึกซึ้งเห็นได้ยากเป็นอนูดังนี้ สัตว์ผู้ไม่เป็นไทยต่อความกำหนัด ย่อมหลงกาม มากันติยะ แม้ในการอันยืดยาวนานฝ่ายอดีตกามทั้งหลาย ก็มีสัมผัสเป็นทุกข์มีความแผดเผาอันยิ่งใหญ่ มีความเร่าร้อนอันยิ่งใหญ่ แม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคต กามทั้งหลาย ก็มีสัมผัสเป็นทุกข์ มีความแผดเผาอันยิ่งใหญ่มีความเร่าร้อนอันยิ่งใหญ่ แม้ในการเป็นปัจจุบัน ในบัดนี้กามทั้งหลาย ก็มีสัมผัสเป็นทุกข์มีความแผดเผาอันยิ่งใหญ่ มีความเร่าร้อนอันยิ่งใหญ่ มาคันติยะ แต่ว่า สัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ยังไม่ปราศจากความกำหนัดในกามทั้งหลายถูกกามตัณหาเคี้ยวกินอยู่ ถูกความเร่าร้อนในกามแผดเผาอยู่มีอินทรีย์อันกามกำจัดเสียหมดแล้ว จึงได้มีความสำคัญอันวิปริตว่าสุขในกามทั้งหลายอันมีสัมผัสเป็นทุกข์นั่นเอง ดังนี้ สัตว์โลกรู้จักสุขอันแท้จริงต่อเมื่อปัญญาเกิด มากันติยะ เปรียบเหมือนบุรุษตามืดมาแต่กำเนิด เขาจะมองเห็นรูปทั้งหลาย ที่มีสีดำหรือสีขาวเขียวหรือเหลืองแดงหรือขาว ก็หาไม่ จะได้เห็นที่อันเสมอหรือไม่เสมอ ก็หาไม่ จะได้เห็นดวงดาวหรือดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ก็หาไม่ เขาได้ฟังคำบอกเล่าจากบุรุษผู้มีตาดีว่าท่านผู้เจริญผ้าขาวเนื้อดีนั้นเป็นของงดงามปราศจากมลทิน เป็นผ้าสะอาดดังนี้ เขาเที่ยวแสวงหาผ้าขาวนั้น บุรุษผู้หนึ่งลวงเขาด้วยผ้าขาวเลวเปื้อนกระเหมาว่านี่แล เป็นผ้าขาวเนื้อดีเป็นของงดงามปราศจากมลทิน เป็นผ้าขาวสะอาดดังนี้ก็รับผ้านั้นแล้วและห่มผ้านั้นต่อมามิตรอำมาตย์ญาติสาโลหิตของเขา เชิญแพทย์ผ่าตัด ผู้ชำนาญมารักษา แพทย์พึงประกอบยาถ่ายโทษในเบื้องบน ถ่ายโทษในเบื้องต่ำมาหยอดให้กัดและยานัดเพราะอาศัยยานั้นเขากลับมีจักษุดี และความรักใคร่พอใจ ในผ้าเนื้อเลวเพื่อนกระเหมาเสียได้ พร้อมกับการเกิดขึ้นแห่งจักษุที่ดี เขาจะพึงเป็นอมิตร เป็นข้าศึกหมายมั่น ต่อบุรุษผู้ลวงเขานั้น หรือถึงกับเข้าใจเลยไปว่าควรจะปลงชีวิตเสียด้วยความแค้นว่าท่านผู้เจริญเอ๋ยเราถูกบุรุษผู้นี้คดโกงล่อลวงปลอมเทียมเอาด้วยผ้าเนื้อเลวเพื่อนกำเหมาว่า นี่ท่านผู้เจริญนี่เป็นผ้าขาวเนื้อดีเป็นของงดงามปราศจากมลทิน เป็นผ้าสะอาดมานานนักแล้ว อุปมานี้ฉันใด มาคันธิยะอุปไมยก็ฉันนั้นเหมือนกัน คือการแสดงธรรมแก่ท่านว่า เช่นนี้เป็นความไม่มีโรค เช่นนี้เป็นนิพพานดังนี้ ท่านจะพึงรู้จักความไม่มีโรค จะพึงเห็นนิพพาน ก็ต่อเมื่อท่านละความเพลิดเพลินและความกำหนัดในอุปทานขันธ์ทั้งห้าเสียได้ พร้อมกับการเกิดขึ้นแห่งธรรมจักษุของท่าน และความรู้สึกจะพึงเกิดขึ้นแก่ท่าน ว่า ท่านผู้เจริญเอ๋ยนานจริงหนอที่เราถูกจิตนี้คดโกงล่อลวงปลิ้นปลอกจะยึดถือเอาแล้วซึ่งรูป ซึ่งเวทนาซึ่งสัญญาซึ่งสังขารและซึ่งวิญญาณนั่นเอง เพราะความยึดถือเป็นเหตุ ภพจึงมีแก่เราเพราะภพเป็นเหตุ ชาติจึงมีแก่เรา เพราะชาติเป็นเหตุชรา มรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัส และอุปายาสะจึงเกิดขึ้นพร้อมหน้าความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนั้น ย่อมมีด้วยประการอย่างนี้ดังนี้แล